มาแล้วจ้าแอสมิสเตอร์บอลงวดที่แล้ว05ตรงๆสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็กลับมาอยู่กับแอดมินอีกครั้งหนึ่งในรอบเที่ยงนะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันเด้อจ้า สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลต่อด้วยเลขลับวงในเลขปู่สำนักสงฆ์ปาซาเลขปู่ลึกลับ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆเนาะจ๊ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุภูสุคนนะจ๊ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮากับไปเบิ่งแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอสมิสเตอร์บอลกันก่อนเลยซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา1ธันวาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวบนตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือ05พี่น้องแอสมิสเตอร์บอลเนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่ง งวดต่อไปกันเลยจ้ะ16ธันวาคมซึ่งแอสมิสเตอร์บอลเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้เลยพี่น้องรัฐบาลไทย16ธันวาคมซึ่งงวดนี้ แอสมิสเตอร์บอลเพิ่นก็ให้ชุด3โตมา8หางแล้วจ้ะ3โต8หางซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข417 418 517 518 073 083 472และ317จ้ะชุด3โตที่เน้นให้แดงๆก็คือ417กับ073เด้อพี่น้องเด้อ ต่อโดยแนวทางชุด2โตบนล่างก็จ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ให้17 72 73 18 83 93 03และ04เด้อพี่น้องเด้อ17 72 73 18 83 93 03และ04ชุด2โตที่เน้นก็คือ17แล้วก็73นะจ๊ะเน้นแดงๆให้2หาง17และ73เด้อพี่น้องเด้อเห็นแล้วก็แคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งแล้วก็ไปหาจัด lottery กันเด้อจ้ะแนวทางแอสมิตาบอลบ่เฮ็ดให้ผิดหวังนะจ๊ะเข้ามาแล้วหลายงวดติดเด้อพี่น้องตามต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่าพลาดกันเด้อจ้า ห้ามทิ้งเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจากรัฐบาลไทย16ธันวาคมซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดที่หลัก0เด้อจ้ะซึ่งก็ได้แก่01 02 04 3ตัวเม็ดเดียว103พี่น้องเน้นๆก็คือ03เด้อจ้ะต่อด้วยตัวกันก็คือ09เด้อจ้า01 02 04 3ตัวเม็ดเดียว103ชุด2ตัวเน้น03ตัวกัน09งวดนี้วิ่งรูดหลัก0จ้า ให้เป็นสายวิ่งสายรูดมากกระจัดไปเด้อจ้าหลัก0ซึ่งก็ฟันให้หลายสำนักอยู่จ้าสำหรับหลัก0เนี่ยพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งต่อชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นเลขลับวงในกองสลากมาจากรัฐบาลไทย 16 ธันวาคม ซึ่งเป็นแนวทาง 2 ตัวล่างแท้ 100%นั่นก็คือ54กับ59เด้อพี่น้องเด้อเลขลับวงในกองสลาก54และ59รับประกันมาล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของ เลขปู่สำนักสงฆ์ป่าช้าเนาะจากรัฐบาลไทย 16 ธันวาคม 2565 ซึ่งก็ได้ให้ 3 ตัวเม็ดเดียว 974เด้อพี่น้องเด้อ974 ต่อด้วยชุด 2 ตัวบนล่าง 97 94 และ 74จ้ะ97 94 และ 74 3 ตัวเม็ดเดียว 974 จ้า เลขปู่สำนักสงฆ์ป่าช้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของ เลขปู่ลึกลับเนาะจ้ะ16 ธันวาคม 2565 ซึ่งก็ให้ชุด 3 โต 814 815 701 และ 702 จ้ะ 814 815 701 และ 702 เน้นพิเศษชุด 2 โตคือ 45เด้อพี่น้องเด้อวงให้เน้นๆเนาะจ้ะ45 แนวทางเลขปู่ลึกลับเนาะจ้ะแคปไว้เบิงจุดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นเทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลรัฐบาลไทยเลขลับวงในเนาะจ้ะเลขปู่สำนักสงฆ์ป่าช้าแล้วก็เลขปู่ลึกลับแคปไว้เบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูล อย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า